สวัสดีเพื่อนๆยินดีต้อนรับนะครับที่นี่คือบ้านอาคมนะเพื่อนอยู่กับผมพี่เข้มเข้มบริวัฒน์นะครับเราจะดูดวงกันนะครับ channel บ้านอาคมของเราจะดูดวงกันผ่านคลิปนะครับโดยการใช้ไพ่ทาโร่ ไพ่ oracle ศาสตร์การทำนายอื่นๆนะครับมาเล็กๆน้อยๆนะมาประกอบกันนะครับ topic ของเราวันนี้นะที่เราจะดูดวงกันก็คือใครบ้างที่กำลังส่องคุณ เรามาดูดวงกันสินะครับว่าใครบ้างที่กำลังส่องคุณนะจะมีพลังงานของใครคนไหนคนใดที่คุณเนี่ยดึงดูดเข้ามานะครับนึกถึงตัวเองนะครับแล้วเลือกไพ่นะครับ กองที่1นี้คือกองเรือครับ กองที่2นี้คือกองม้าและกองที่3นี้คือกองบิชอปนะครับเมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วก็กดที่ time stamp นะครับเพื่อเลือกรับชมรับฟังคำทำนายตามกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับเพื่อนๆเลือกกองไหนก็กดที่ time stamp ที่กองนั้น time stamp channel เราจะอยู่ใน description แต่ถ้าพี่เข้มไม่ได้ทำเอาไว้ใน description เพื่อนๆรบกวนทำ time stamp ให้ด้วยนะ <laughs> ขอบคุณมากนะครับเป็นสังคมของการแบ่งปันนะช่องของเรา โอเคนะครับสวัสดีเลยชาวกองที่1นะครับกองที่1คือกองเรือนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือใครบ้างที่กำลังส่องคุณนะครับนี่คือไพ่ Death นะที่เพื่อนๆเลือกมานะครับไพ่ Death คือความตายเนี่ยเป็นอะไรที่แบบมนุษย์กลัวเนาะแต่ว่าอีกนัยหนึ่งนะของการแปลไพ่ของความหมายไพ่เนี่ยก็หมายถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับหมายถึงการ transform นะครับแม้ว่าการเปลี่ยนแปลงบางครั้งมันจะทำให้เราเจ็บปวดนะเพราะมนุษย์เนี่ยเราชินกับอะไรเดิมๆนะเราจะได้ยึดเหนี่ยวเป็นความมั่นคงทางใจนะครับแต่ธรรมชาติของโลกใบนี้จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะมีเกิดแก่เจ็บตายเรามาดูกันนะครับว่าใครบ้างที่กำลังส่องคุณอยู่ในตอนนี้ขอส่องตัวตนของคุณก่อนครับ มันเกี่ยวข้องกับไพ่ Death อะไรยังไงขอดูหน่อยซิอัศวินถ้วยนะครับ1ดาบ7ถ้วยแล้วก็มี Death นะครับมี Death มาขยายความ Death นะ ต้องบอกเลยว่าชาวกองนี้เนี่ยพี่เข้มคิดว่าเพื่อนๆนะเป็นคนที่มีความ มีคารมอ่ะนะมีคารมเป็นคนที่มีทางเลือกของตัวเองนะครับดังนั้น เราจะไม่ชอบอะไรที่มันหยุดนิ่งหรือว่าอยู่กับที่นานๆนะครับจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะ จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่มีความลึกลับมีไพ่ Death มาขยายไปพี่ก็รู้สึกว่าชาวกองนี้ทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพแล้วว่าค่อนข้างรุ่ง เช่นเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็น นักโภชนาการนะหรือเป็นแพทย์แผนโบราณก็เป็นได้นะงานนวดเนี่ยก็ถือว่าเป็นงานเพื่อสุขภาพเหมือนกันเพราะว่าการนวดก็จะมีทั้งนวดแบบแก้อาการแล้วก็นวดแบบ ผ่อนคลายนะครับแต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามมันส่งผลถึงกันและกันนะครับนักจิตวิทยาเนี่ยก็เป็นเรื่องสุขภาพเหมือนกันเนาะเป็น สุขภาพด้านจิตใจอ่ะ แม้ว่านักจิตวิทยาจะไม่ใช่จิตแพทย์แต่ก็สามารถทำงานด้านจิตใจได้ทำงานกับคนปกติไงใช่ไหม มีอะไรอีกอ่ะโอ้เป็นนักจิตวิทยาได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่านี่ King Knight ไม่ใช่ King Knight of Cup ก็เป็นไพ่ที่แบบว่า มีคารมอ่ะเสน่ห์บางคนก็อยู่ที่คารมนะอยู่ที่คำพูดกองนี้เนี่ยคุณจะมีคารมดี นะแล้วก็ manifest ได้นะมี7ถ้วยมี1ดาบมีความมั่นคงทางใจสูง แต่ชาวกองนี้นี่ถ้าเกิดว่า เขาตัดแล้วตัดเลยนะตัวคุณนะไม่ใช่เขาที่ไหนนะหมายถึงเขานี่หมายถึงตัวคุณเนี่ยนะครับที่มาเลือกกองเนี่ย ตัดแล้วตัดเลย คนนี้ไม่พอใจคือตัดเลยเดินออกมาเลย เจ็บปวดยังไงก็ไม่รู้ตัดเลยเด็ดขาด นะ เหมือนไม่ค่อย กลัวความเจ็บปวดด้วย เพราะว่าตัดสินใจแล้วเดินออกมาก็คือเดินออกมาเดทก็คือเดทตายเป็นตายนะ เด็ดขาดมากนะครับงานเรื่องสุขภาพจะดีเด่นสำหรับกองนี้นะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืองานที่ใช้คำพูดงานที่มีการวิเคราะห์ใช้หัวศาสตร์ด้านศิลป์ก็เหมาะเหมือนกันนะครับไพ่ธาตุน้ำเนี่ยค่อนข้างเยอะ ทีนี้ขอดูหน่อยสินะครับดูซิโอมีใครส่องเราบ้างมีพลังงานไหนบ้างขอดูหน่อยสิ7ไม้เด็กถือเหรียญ8ไม้แล้วก็ The Fool นะครับพลังงานเด็กนะ เป็นคนที่เด็กกว่าเป็นคนที่มีพลังงานความร่าเริงนะเป็นคนที่ชอบเดินทางชอบการเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน ว่าชาวกองนี้ถ้าเกิดว่าไปอยู่กับอะไรเดิมๆไปอยู่กับคนเดิมๆอยู่สภาพแวดล้อมเดิมบางทีเบื่อ เหมือนน้ำเน่าน้ำมันนิ่งเกินไปนะ ต้องมีความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น บางคนชอบการเปลี่ยนแปลงบางคนไม่ชอบหรอกแต่ว่า ชีวิตมันค่อนข้างบังคับ นะบังคับก็เลยเปลี่ยนนะมันจะไปต้องเปลี่ยนก็เลยเปลี่ยนอะไรอย่างนี้นะ คนที่มักจะตามสอดตามส่องคุณหนึ่งคือเป็นคนที่มีความเด็กกว่าก็จะเป็นพลังงานหนึ่งเป็นคนที่มีความตลกสนุกสนานร่าเริงอาจจะยังไม่ได้คิดจริงจังแต่ก็ ชอบค้นหาอะไรใหม่ๆชอบความสนุกสนาน แม้ว่าจะยังไม่ได้คิดจริงจังแต่ก็เรียกเสียงหัวเราะเรียกความฮาได้เป็นคนตลกอย่างเงี้ย เป็นคนที่ มีความเป็นมนุษย์เจ้าสำราญอ่ะว่า The Fool เขาจะเป็นคนประมาณนี้นะครับ คิดอะไรมองโลกตามหลักความเป็นจริง นะ บางทีชาวกองนี้อาจจะแบบ เทคนอื่นมาแล้วก็มาเจอคนที่แบบ คุยแล้วไม่ค่อยเครียดอ่ะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยจริงจังเนี่ยมันก็เลยไม่มีอะไรที่แบบต้องมานั่งเครียดนั่งกังวลอย่างเงี้ยนะครับ ดูหน่อยซิว่าคนประมาณนี้ที่เขาส่องคุณแล้วเขาจะออก action อะไรต่อไปมีอะไรไหมที่จะออก action ต่อจากนี้ อัศวินไม้ Four of Pentacles สี่เหรียญ Tower นะแล้วก็2ถ้วย ก็จะเป็นเรื่องของการปรับตัวเข้าหากันเนาะเพราะว่าต่างคนเนี่ยจะมีความแบบร้อนแรงในมุมมองที่แบบแตกต่างกันนะ ดังนั้น จะมีเรื่องที่แบบเรากับเขา คิดเห็น ต่างกันได้อันนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงในเรื่องของการใช้คำพูดในเรื่องของการออกคำพูดในเรื่องของการเลือกคำพูด นะครับแต่เร็วๆนี้ก็จะมีการแบบคุยเข้ามาติดต่อเข้ามาแบบ สายฟ้าฟาด สายฟ้าฟาดก็คือ ทันทีทันใดอ่ะตกใจคือไม่ทันได้ตั้งตัวจะมีการพูดคุยกันนะครับ จากเดิมๆที่แบบปิดใจอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะเปิดใจได้กับคนประมาณนี้ แต่ทีนี้คือคุณจะเลือกหรือไม่เลือกก็เป็นสิทธิ์ของคุณอีกทีหนึ่งในช่วงเวลานั้นนะครับ แต่เขาจะมีการเข้ามาแล้วก็จะมีการทักมาโดยที่เราไม่ทันตั้งตัว เจอกันท้ายคลิปนั้นเพื่อนนะสวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีชาวกองที่2นะครับกองที่2ของเราเป็นกองม้านะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือใครบ้างที่กำลังส่องคุณ เรามาดูกันนะครับไพ่ที่เพื่อนเลือกเนี่ยไพ่ Two of Cups นะครับโอ้เป็นลักษณะของคนที่แบบว่าคุยกันมีความสมัครสมานสามัคคีปองดอง รูปในภาพนี้เป็นตำนานกิลกาเมสนะ เรามาดูกันซิว่าใครครับที่กำลังส่องคุณก่อนอื่นเลยเนี่ยส่งจิตให้พี่เข้มนะเดี๋ยวพี่เข้มจะถามถึงตัวคุณนะครับ ขอส่องพลังงานของชาวกองนี้หน่อยเซ หนึ่งถ้วยนะครับ The Star โอ้พลังงานน่ารักจังเลยพลังงานกลางคืน พลังงานกลางคืนพลังงานของความร่มเย็นพลังงานของความเย็นเย็น นี่ก็ธาตุน้ำเยอะเนี่ยวันนี้ หนึ่งถ้วยนะครับ The Star The Moon แล้วก็ Seven of Cups นะครับ เดี๋ยวจัดใหม่ ชาวกองนี้เป็นคนที่มีจินตนาการสูงนะครับคุณจินตนาการสูงนะคุณชอบแบบว่าใช้จินตนาการคิดนั่นคิดนี่นะครับ มีหัวคิดนะมีหัวคิด ถ้าเกิดว่าคุณได้ทำงานด้านศิลป์เนี่ยจะไปได้ดีเลยนะครับ มีความอ่อนโยนนำชอบการปรองดองเวลาไปคุยกันเนี่ย คุยกับใครก็ตาม คุณมักจะสร้างความปรองดองสมานฉันท์ให้เกิดขึ้น ตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นที่นั่นนะเป็นคนที่คุยแล้วกระตุ้น imagination นะกระตุ้นจินตนาการคนรอบข้างได้เป็นอย่างดี กระตุ้นภาษาแล้วก็ชาวกองนี้บางทีจะมีเซนส์ด้วยนะมี The Star กับ The Moon นะครับเป็นคนที่ค่อนข้างมีเซนส์นะครับจับความรู้สึกคนอื่นได้เก่งจับความรู้สึกคนอื่นได้รวดเร็วนะ จับความรู้สึกได้อย่างรวดเร็ว มี ความ sensitive อยู่สูง นะครับมี sensitive อยู่สูงแล้วบางคนยังมีสัมผัสนะ ไพ่ที่เกี่ยวข้องกับสัมผัสนะแบบสัมผัสได้สัมผัสที่6พวกนี้นะชาวกองนี้จะเด่น intuition ก็เด่นนะครับบางทีคุณคุยกับคนตรงหน้าคุณ 2-3 คำเนี่ยคุณรู้แล้วว่าเขารู้สึกยังไง แล้วบางทีการตามความรู้สึกอะ เดาเขาเรียกว่าอะไรคาดเดาคือคุณรับความรู้สึกเขามา บางทีคุณอาจจะรับเนื้อเรื่องเนื้อหาในชีวิตของเขาเข้ามาด้วย นะครับ จึงมักเป็นคนเซนซิทีฟนะกองเนี้ย ใจดีอ่อนโยนมีเมตตาแต่ว่าอาจจะแอบเซนซิทีฟนิดนึง เรามาดูกันสินะครับว่าใครบ้างที่กำลังส่องคุณนะพลังงานไหนบ้าง หนึ่งในนั้นนะ ราชินีถ้วยโอ้คนอ่อนโยนก็ชอบคนอ่อนโยนเนาะ8ไม้นะครับ2ถ้วยนะครับโอเค เป็นคนที่คุณกำลังคุยอยู่หรือคุณอยากคุยนะครับตอนนี้ถ้าคุณไปคุยกับใครอ่ะคนนั้นนะเขาก็ส่องคุณแล้วถ้าคุณรักใครชอบใครเอา energy ดีๆแบบนี้ energy เย็นๆ energy lightๆ energy เบาๆยังไม่ต้องเป็นแฟนแต่ให้สัมผัสมุมมองของความเป็นเพื่อนก่อน มุมมองของความเป็นเพื่อนมุมมองของการเป็นคนเบาๆมุมมองที่แบบ คุยแล้วเรา open mind เราเปิดกว้างเรามี mindset แบบนี้ ความอ่อนโยนตรงนี้ ใครเห็นก็อยากสัมผัสเราส่วนใหญ่แล้วหนึ่งคือคุณดึงดูดนะคนที่อ่อนโยนนะครับอาจจะเป็นคนที่มีความอายุเยอะกว่านะครับ ก็จะเข้ามาพลังงานหนึ่ง นะเป็นคนที่ทำงานเก่งเก่งคนเก่งงานนะครับตีสนิทเก่งเป็นคนที่ friendly นะครับอีกพลังงานหนึ่งนะครับ เป็นคนที่มีความจริงจังนะครับชอบพูดกับคนรอบข้าง คือหลายพลังงานมากเลยที่มาชอบกองนี้นะครับ เพราะว่าเวลาที่เราได้คุยกับใครอ่ะ คนคนนั้นจะเตะตาต้องใจคุณเลย ดังนั้นคุณอยากให้ใครส่องตอนที่คุณไปคุยกับเขาอันนี้พูดจริงคุณไปคุยกับเขาแล้วก็เรื่องที่คุยคุยเรื่องไร้ๆเบาๆบรรยากาศเหมือนบรรยากาศของหนังซิทคอมบรรยากาศเบาๆบรรยากาศที่ฟังแล้วไม่เครียด เนี่ยเป็นบรรยากาศแบบน่ารักน่ารักเป็นบรรยากาศที่เหมาะกับตัวคุณมากๆนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันสินะครับว่าแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นอีกอ่ะแบบเขาชอบแล้วเนี่ยจะมาปิ๊งมาตามจีบมาอะไรไหมแล้วไพ่แนะนำอะไรไหม ซิมีอะไรไหมที่ไพ่อยากบอกนะ คือจะมีการส่องอยู่แล้วนะยังไงก็มีการส่องนะครับชาวกองนี้ยังไงก็มีคนส่องนะครับคนเก่ารักเก่าเนี่ยก็มีการส่องนะแล้วก็เร็วๆนี้ก็อาจจะเข้ามา ด้วยเหมือนกันหลายพลังงานมากกองนี้ <laughs> เป็นกองของเสน่ห์นะคุยกับใครคนนั้นก็คืออยากมาส่องอยากมาคุยด้วยนะครับ ช่วงนี้หนึ่งก็คือคุณสามารถหา connection เพิ่ม connection หรือว่าดู connection เลือก connection ก็ได้ นะครับคือไม่อยากใช้คำว่าหา connection เพราะมันเหมือนว่า ถ้าพี่เข้มใช้คำว่าหาเหมือนว่าเอ้ยเพื่อนๆคำทำนายได้มาอย่างนี้เราก็ต้องไปหาเข้ามา ใช้คำว่าเลือกดีกว่าเพราะชาวกองนี้จะมีแบบหลากหลายมาให้เลือกอะ เราเลือก type คนที่จะอยู่ด้วยได้เราเลือกประเภทพลังงานของคนได้ ก็เลือกก็อย่าไปเอาพลังงานไม่ดีก็เอาพลังงานดีๆเข้ามาเพราะกองนี้คุณดึงดูดพลังงานดีๆได้ง่ายๆอยู่แล้วพลังงานทุกแบบมาหาคุณอยู่แล้วนะครับคุณเป็นคนเซนซิทีฟเป็นคนน่ารักเป็นคนที่เมตตาอ่อนโยนอยู่แล้วดังนั้นพลังงานที่ดีๆที่เหมาะกับคุณก็คือเป็นคนที่เมตตาเป็นคนที่แบบใช้การพูดคุยเพื่อการทำความรู้จักทำความเข้าใจดังนั้นเขาจะต้องเป็นคนที่รู้จักพูดไม่ได้แปลพูดเยอะพูดมากแต่ว่าพูดในเรื่องที่ควรจะพูด คนประมาณนี้จะเข้ามานะครับแล้วก็หยิบจับอะไรก็งอกเงย เป็นคนที่แบบ เก่งงานด้วยอ่ะคือหยิบจับงานอะไรตรงนั้นก็งอกเงย นะ มีไอเดียดีๆใหม่ๆเสมอๆนะครับคนประมาณนี้จะเข้ามานะครับ โอเคครบถ้วนนะเจอกันท้ายคลิปนั้นเพื่อนนะสวัสดีด้วยครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวกองที่3นะกองที่3ของเราเป็นกองบิชอปนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือใครบ้างที่กำลังส่องคุณโอไพ่ที่เพื่อนๆเลือกคือไพ่ The Moon นะ The Moon นี่เป็นลักษณะของดวงจันทร์นะตอนกลางคืน การมี intuition นะครับ การมี intuition ชาวกองนี้นี่เหมือนมีเขาเรียกว่ามีเป็นคนมีเซนส์มี intuition นะนำเลยนะ เป็นคนเย็นๆง่ายๆเดี๋ยวขอดูซิมีอะไรอีกที่เป็นตัวเราที่ดึงดูดคนให้เข้ามาส่องนะครับ6ดาบ อัศวินไม้ Strength นะครับแล้วก็9เหรียญ ชาวกองนี้เนี่ยเป็นกองที่แบบมีความ introvert นะชอบอยู่กับตัวเองนะครับชอบอยู่กับตัวเองชอบอยู่กับคนไม่กี่คน คือจะไม่ค่อยชอบความวุ่นวาย คือถ้าอะไรที่มันแบบ อีลงชงเชงที่มันลุงลังอ่ะ เราจะ ไม่ค่อยชอบเอาตัวเองไปอยู่ในบรรยากาศแบบนั้นเราจะชอบความไร้ๆเบาๆชิลๆอย่างน้อยอ่ะก็มีเพื่อนที่ปรึกษาสักคนสองคนหรือว่าปรึกษาใครสักคนสองคนถ้าคุณต้องทำการปรึกษาคุณอาจจะไม่ชอบการปรึกษารายกลุ่มก็ได้เพราะมันแย่งกันคุยงง ชอบปรึกษาตัวต่อตัวมากกว่าอะไรเงี้ยindividual counseling อะไรพวกเนี้ยนะKnight of Rods เนี่ย ทำงานเร็วนะดูแล้วเป็นคนที่ทำงานเร็ว คืออาจจะประมาณว่าทำให้เสร็จไปจะได้กลับบ้านไปอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า นะชอบอยู่คนเดียวแต่มีจิตใจที่กล้าแกร่งนะเป็นคนเข้มแข็งคนหนึ่งไพ่ Strength ขึ้นนะครับ ตัวคุณน่ะ ต้องดูแลคนรอบข้างดูแลคนใกล้ตัวดูแลเหมือนแม่ดูแลลูกอะไรอย่างนี้เลยนะ เวลาแบบรักใครชอบใครอะชอบปัดกวาดเช็ดถูนะดูแลสุขภาพความเป็นอยู่ความเรียบร้อยของคนคนนั้นนะครับ อยู่คนเดียวได้ชีวิตนี้9เหรียญอยู่คนเดียวได้ชีวิตนี้ มีความรักก็ได้ไม่มีก็ได้นะ แต่ถ้ามีก็คือต้องเป็นความรักที่ดีเท่านั้น กองนี้จึงเป็นคนที่รู้จักเลือก แล้วก็บางครั้งเนี่ย คุณจะมี gut feeling ที่มันใช้งานได้ ตรงนะ มีสัมผัสที่แม่น ความรู้สึกอะสัมผัสอะไรแบบนี้แม่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันใครบ้างที่กำลังส่องคุณ บรรยากาศของคนที่อยู่ใกล้ๆคุณเนี่ยจะรู้สึกว่า1คือคุณเนี่ย ไว้ใจได้เป็น safe zone อบอุ่นนะแล้วก็2ก็คือ บรรยากาศไร้ๆเบาๆนั่งคุยไปด้วยกันเหมือนคนแบบค่อยๆพายเรือไปคือเราไม่ต้องรีบร้อนนะค่อยๆพูดอย่างเงี้ย บรรยากาศประมาณนี้เป็นบรรยากาศที่ดีนะคนชอบ ทีนี้มาดูกันนะว่าแล้ว ใครบ้างนะที่กำลังส่องคุณขอส่องพลังงานคนที่ส่องคุณหน่อยสิ มีพลังงานใดบ้างนะโอ้มี10ดาบ มี7ดาบแอบส่อง อัศวินดาบแล้วก็8ถ้วยพี่เข้มบอกเลยว่าชาวกองนี้ใครที่ move on หันหลังออกไปจากคุณน่ะ คนนั้นน่ะมักจะติดตามมักจะสอดส่องมักจะมองคุณ มีการส่องคุณ นะ คนประมาณนั้นน่ะจะมีการส่องคุณ เขามักจะส่องคุณเขามักจะแอบส่องด้วยนะ เพื่อนเก่ารักเก่าอ่ะที่จบไปอ่ะบางทีจบไม่ค่อยดีหรอกก็ส่องนะ บางคนบอกงงพี่เข้มจบไม่ดีแล้วจะมาส่องทำไมนะ ลักษณะการส่องเนี่ยก็ เหมือนเขามีความขุ่นๆเคืองๆนิดนึง นะ บางคนบอกโอ๊ยพี่เข้มฉันไปทำอะไรให้เขาโกรธนะ บางทีเราเองในมุมมองของเราคือเราไม่ได้ทำอะไรแต่ในมุมมองของเขาบางทีเขาก็แบบ โกรธอะไม่ได้ทำอะไรก็โกรธเคยเห็นไหมคนประมาณเนี้ย คือในมุมมองของเราเราคิดว่าเราใช้ชีวิตปกติธรรมดาแต่เขาแบบเหมือน ไม่เข้าใจในการใช้ชีวิตเรานะครับพลังงานเก่าอ่ะมักจะมาส่องแต่ถ้าบางคนแบบยืนยันว่าพี่เข้มไม่มีพลังงานเก่าเลยนะครับ ก็จะเป็นคนที่แบบแอบชอบคุณแต่ไม่สมหวัง นะหรือว่าเป็นพวกที่มีแบบมีแผลใจเยอะๆอ่ะส่องด้วยความเฮิร์ตอ่ะ ก็จะเป็นพลังงานประมาณนี้นะที่เข้ามาส่อง เป็นคนประมาณนี้พลังงานประมาณนี้เป็นลักษณะของการแอบส่อง ขอดู action หน่อยสิคนประมาณนี้ เขาดูเป็นคนดื้อๆไฟๆเป็นคนไม่ยอมคนนะ เดี๋ยวสักพักนึงนะครับคนคนนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานเก่าเพื่อนเก่ารักเก่าเนี่ยเขาจะมีการเข้ามานะครับเข้ามาพูดคุยเข้ามาตลกทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทำเหมือนไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วคุณเจอของแปลกนะ เข้ามาพูดเข้ามาคุยกัน เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วจะไปได้ดีไหมเนี่ยพอดูแล้วตอนนี้คือเขาแบบ เขาดูแบบ เข้าใจยากเนาะ โอ้ยไปได้ค่อนข้างดีเพราะว่าจะมีการปรับความเข้าใจกันคนที่เคยทะเลาะกันนะจะสองคุณแต่ตอนนี้ยังโกรธอยู่นะต้องย้ำคำนี้ตอนนี้ยังโกรธอยู่แต่ในอนาคตมีแนวโน้มว่าจะได้ปรับความเข้าใจกันนะครับ คนที่แบบโกรธเคืองเพื่อนเก่ารักเก่าอะไรอย่างเงี้ยที่แบบไม่ค่อยเข้าใจกันนะครับก็จะมีการเข้ามาส่องเรา แล้วก็ในอนาคตนะ แม้ว่าจะยังไม่ใช่ตอนนี้ก็ตามแต่ในอนาคต จะมีการมาปรับความเข้าใจกันจะมีการให้อภัยเพื่อการหลุดพ้นอะไรเงี้ยเวลาเขาคุยเขามักจะคุยดีเลย แต่วินาทีนี้อย่าเพิ่งคุย เราใช้ชีวิตให้มีความสุขก่อน โชว์ให้ตัวเราเองได้เห็น ด้วยความมั่นใจ โดยที่ไม่ต้องใช้คำพูดอะว่า เฮ้ยฉัน มีชีวิตเต็มอิ่มแล้วมีความสุขอะ ฉันมีความสุขอยู่แล้วฉันเต็มอิ่มของฉันอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะครับ โชว์ความอ่อนโยนอย่างนี้นะ โอเคครบถ้วนนะครับกับชาว กองที่เท่าไหร่กองที่3นะครับเจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนนะสวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีชาวไทยคลิปทุกท่านนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่ใต้กองของเรากันนะไพ่ใต้กองของเรานะครับ เป็น ไพ่8ไม้ ลักษณะของไพ่8ไม้นะครับก็คือ คนที่กำลังพุ่งทะยานไปข้างหน้าชาวกองนี้จึงมี energy ของคนที่แบบกำลังพุ่งทะยานไปข้างหน้านะครับของคนที่ไม่ย่อท้อของคนที่ไม่ยอมแพ้ของคนที่หยิบจับอะไรมาทำก็งอกเงยนะครับ8ไม้เป็นไพ่ของการงอกเงยด้วย ของการได้เจออะไรใหม่ๆมีสิ่งใหม่ๆดีๆที่งอกเงยมานะครับนี่เป็นพลังงานของเรานะ ดังนั้นคำทำนายนี้นะครับเป็นคำทำนายเกี่ยวกับตัวเราที่สมควรได้รับการแอดเข้าไปในแต่ละกองด้วยนะครับเพราะเป็นพลังงานโดยรวมของทุกกองนะครับ โอเคครบถ้วนนะครับโอ้พี่เข้มดีใจที่เพื่อนแบบติดตามรับชมรับฟังนะครับหวังว่าเพื่อนจะได้ดูคลิปแล้วก็ได้รับพลังงานดีๆไปนะแต่ถ้าเพื่อนรู้สึกว่าเอ้ยพลังงานไหนไม่โอเคนะครับเพื่อนก็ไม่ต้องรับไปนะครับรับไปแต่พลังงานที่ดีๆเท่านั้นนะ โอเควันนี้ขอบคุณทุกท่านมากนะครับถ้าเพื่อนต้องการสนับสนุนช่องนะครับ Subscribe ไลค์แชร์นะดูดวงหลังไมค์นะครับตามลิงก์ที่อยู่ที่พี่เข้มได้ทิ้งเอาไว้นะใต้ คลิปนะครับแล้วก็ทุกช่องที่พี่เข้มทำเนี่ยเพื่อนสามารถ ตามไป ดูได้นะครับ มีหลายช่องเลยนะครับ ที่พี่เข้มได้ ทำนะครับมีทั้งอู่ซ่อมความรักมีทั้ง บ้านอาคม มีอะไรอีกอะจริงๆมีช่องเกมด้วยแต่ช่องเกมไม่ต้องไปดูหรอกช่องเกมพี่เข้มจะเพี้ยนๆนิดนึง นะเพราะว่าต้องเอาใจเด็กอะไรอย่างเงี้ยช่องเกมเด็กดูเยอะนะ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปอื่นๆของช่องนะเพื่อนๆนะ สวัสดีด้วยนะครับ